สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามเลขดับบนของพ่อบ้านสวนเนาะพี่น้อง เลขดับแม่นๆ ดับขั้นเทพ ดับมาแล้ว ปีหนึ่งนี่สิพลาดอยู่แค่งวดเดียว มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตกทั่วไทยเลย ตกทุกจังหวัด พายุเข้า เอา พ่อหวัดดีก่อนครับ หวัดดีครับ
หวัดดี หวัดดี
สิมาตามเลขดับนะครับ ดับขั้นเทพ ดับมาแม่นมาอยู่คักแต่หลายปีแล้วนี่ โอ้ อันหลายงวดแล้วนี่ นี่แหละที่ FC ต้องการ มันสิลดต้นทุนเพิ่นลุยอะเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นลุยละจัดการละ มันสิลดต้นทุนของเฮาไป FC ต้องการหลาย ลดต้นทุน
9 2 5 8 ก็เป็นหยัง เพราะว่าอันนี้มันบน อันนี้มันล่าง
ครับ อันนี้สูตรบนเด้อพี่น้อง ดับบนเด้อ
ลงล่างบ่เป็นหยัง
FC ก็สิรู้ล่ะ เพราะว่าทำไปสามงวดแล้ว ทำไปสามงวดแล้ว เลขกันดับบนนี่ FC ก็สิรู้อยู่ดอกว่าดับบน
2 8
ถ้า FC มักก็คือเบาๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขพ่อเพิ่นปีหนึ่งสิพลาดแค่งวดเดียว
2 6 6 4 ผิดเลย
พี่พ่อเขียนใส่ข้องใหม่พี่ก็ได้
โอ้ 2 8 4 0 6 2
เดี๋ยวเขียนใส่ข้องใหม่พ่อ
เอาข้องใหม่สิ
ครับ เขียนใส่ข้องนี่ก็ได้ ไม่เขียวใบไม้ก็ได้ เพราะว่า FC เพิ่นนั่นเอาใบไม้ก็ได้พ่อ FC เพิ่นสิไล่ตา พี่น้องเฮาคันบ่ค้านเฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อ เบิ่งพ่อตั้งโลด
เฮ็ดไปนำรถ
เออเฮ็ดไปนำเฮ็ดย้อนเบิ่งนั่นก็ได้
เออเฮ็ดไปนำเลย
มันสิแม่นคือความพ่อเพิ่นว่าบ่ปีหนึ่งหลุดงวดเดียว ปีนี้หลุดไปปีนี้ ปีนี้พลาดไป
ปีนี้ ปีนี้
พลาดไปปีนี้
ผิดอยู่ พลาดเดือนกุมภาพันธ์
อ๋อพลาดเดือนกุมภาพันธ์บ่
063 063ผิด
063แสดงว่ามันพลาด63
ของ16ของ13นี่ผิด90ก็ ถือว่าปีหนึ่งสองงวดสามงวดก็ บ่เสียหลายนะ
ก็เออแม่นอยู่
<laughs> บ่เสียหลาย
แม่นสองงวดก็ยังบ่เสียหลาย
เออ เพราะว่าเขาประหยัด ไปหลายงวดเลย
แม่นครับ มันก็ประหยัดต้นทุนเราไปหลายงวด
แต่งวดนี้ผิดงวดนี้เขางวดนี้ผิดงวดนี้เขากันมันจังว่าเป็นเอา
บ่ มันบ่โอเค
เออมันบ่โอเคแทนที่เขาจะได้เงินไปเตียนเลขดับออกเลขดับซ้ำเดียว
อืม ก็เสียดายที่บาดแม่นบ่
เออเออ สี่ศูนย์
เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเอ้ยหลังคามันต่ำ ปอกแปกปอกแปกพอฝนตก
ใครอยู่มันตกบ่แห้ง
อันไหนเนาะครับเจ๊กระตาเห็ดบ่แม่ โอ้กระตาเห็ดได้หลายบ่ครับ
ได้หลายบ่มาขายแน่
โอ้เพิ่นมาเก็บเห็ด
บ่ขายบ่แม่
เพิ่นมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องมีแต่ปลาเห็ดหมดนั่น
ตายบ่
เออก่
ขายบ่ขายเอาเขามาพี่
อนสิเบิ่งเลขดับ เลขบ่น่าลงทุนก็เบิ่งเพิ่นไปเก็บเห็ดมาพี่น้องมันมีแต่ปลาเห็ดอยู่ว่าอยู่กลางป่ากลางดงพอบันสวนเพิ่นมาอยู่กลางป่าโอ้ยเพิ่นเมียเพิ่นขี้เมียล่ะเพิ่นมาเก็บเห็ด
อยู่ดีไม่แห้งอีกจัก
โอ้ อันเห็ดออกเด้พ่อนี่
2 เดือนกัน
พุ่นน่ะรถก็เจ้าจอดอยู่ข้างหัวพุ่นก็มีเด้พุ่น
บ่
พุ่นแหม่พุ่นแหม่พุ่นทั้งพุ่น เห็ดมันออก
อีกจักอยู่ดีไม่แห้งจัก2 เดือนกับไปพ่ออยู่บ้านเนี่ย
อืม ไปพ่ออยู่บ้านแบบใด
ออกไปอยู่เงี้ยแหละ
เอ้า อันคือสิไปอยู่บ้านอีก2 เดือนติ
เออ2 เดือน
อ๋อ เพิ่นบ่จ้างเฝ้าเลยแม่นบ่บัดนี้
มันจะเศร้าเลยเนี่ย
อ๋อเพิ่นสิเซาเพิ่นสิเซาปลูกเซาเฮ็ดแล้ว
เออ
โอ้
เขาจะหลอกไปเลยเขาจะหลอกไปเลย
ครับอืม
เขาจะหลอกไปเลย
โอ้บัดนี้สิบ่ได้แล่นมาไกลบ่ได้แล่นมากลางดงแล้วบัดนี้
ไปบ้านเลย
คันพ่อไปอยู่บ้านบัดนี้
ที่นี่จะได้กินมกปลาหน่อย
อ๋อ
แต่อยู่นี่ยังแล่นไปเอาได้นี่
อยู่เฮียนอยู่บ้านอยู่หน้าพ่อมีลีมีตอดนั่นบ่
บ่แม่นไอ้มันมีท่อลงห้วยนี่
โอ้มีท่อลงห้วย
ขนาดคู่นี่ปากมัน
อ๋อปากท่อ
อ้าวเส้นละถุงปุ๋ยเนี่ย
ปลาน่ะ
เออ
ปลาพยายามเทละเที่ยน่ะ
มันจะเป็นมืออยู่
มันก็มียามมันขึ้นมาลงอยู่ยามมันลงอยู่
เลาะไอ้นี่นะเลาะมัน
พ่อใส่ซื้อนำให้อีกได้ไหมล่ะแต่ว่าก็มีอันคันเลขดับหลายปานนี้อยู่บรรดาเซียนก็มีแต่พ่อผู้เดียวนี่ล่ะรวมหมดจักตัวพ่อ
รวมหมดบ่ที่จริงแล้วมัน19 18 18 36 36ตัว
ปาด
36ตัวก็มาบวกกับไอ้หลักอีกงวดว่าหันนำแล้วมันได้53ตัว
ปาด53ตัวอยู่เสยน่ะ
เพราะว่ามันหลักเจ็ดกับหลักห้าเดียวมัน เนี่ย
นี่วันนี้ มันสิกินมันมันส่ง
โอ้ยแมงวันเราสิกินจู้หมด โอ้ยอยู่กลาง
เลย
อยู่กลางป่าก็ยังหลายอยู่เนาะกินน้ำเกินมันสิแมงวันสิกินหมดนี่จาก
โอ้ยกระดาษลายบ่แพ้พูดแล้วล่ะ
บ่เป็นหยังครับฮู้แล้วล่ะ
อ่านออกเลยค่ะ
เอาเลขดับใส่อยู่บ่นี่
เลขดับใช่เหรอครับ เลขดับยัง
ดับหนึ่งเด้
ลงไปเลยครับหนึ่งนี่คือดับบนล่างกันบ่ครับนี่
บน
ดับหนึ่งดับบน
หนึ่งดับบน
อันนี้ก็ดับบน
แม่น หลักหนึ่งกับบน
เอออันนี้
10หน่วยเลย
อันนี้ก็ดับบน
เออเอา
ดับบน10หน่วยเด้อพี่น้องหนึ่ง
ลอง
ขั้นถ้าพี่น้องมักเลขติดหนึ่งก็ให้เบาๆเนาะ
เออเบาเอา
เออเบาเอา แต่บ่ได้หวงบ่ได้ห้ามแมันบ่เพราะว่าคนเฮามันมักบ่คือกัน
แนวทาง
อันนี้แค่เป็นแนวทางก็มันมักบ่คือกัน บางคนเขาเจ้าก็มัก
เออมักก็เอา
บางคนเขาเจ้าก็บ่มักนำเฮาบ่ง่ายๆรอด
เออ
คันมันมักนำกันบ่ได้ที่พอก็สั่นก็ได้เมียผู้เดียวกันตัวแล้วเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้ออันนี้คือเลขดับบนเด้อพี่น้องเลขดับบน ส่วนหนึ่งนี่ก็ดับบน
มันติดอยู่นี่มันติดอยู่18 14 01
พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาเพราะว่ามันหลายตัวอ่านไปก็เวลาก็ขี่ยืดยาวไป FC ก็ขี่เบียร์นาย
แต่กลับ แต่กลับ บางตัวมันก็กลับ
ว่างได้ก็พอบ่ไปกลับมันบ่นี่
แต่กลับ
ไปกลับ
94ที่เก่านี่มันกลับอยู่แล้ว
เออมันกลับในตัวมัน
70 07มันกลับ9229ตามนี้แหละ มันไปกลับ
บอกง่ายๆคือบนล่างเอ้ยคือบน ไปกลับบ่หนาลงทุน
แม่น
ไปกลับ
ไปกลับเลย คือจัง14มันจะเป็น41นะมึงสินะ
แม่นครับ
02เป็น20นี่นะ
ให้ว่าไปกลับรถ
มันก็เป็นมันจะเป็นร่วมกับไอ้
เบิ่ง
บ่ไปน้ำกันของบนอีก
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อเลขไม่น่าลงทุน มันก็สิลดต้นทุนของเราอีกถ้าพี่น้องมักอยู่ในนี่ก็คือให้เอาเบาๆเบาๆเนาะพ่อเนาะเอาเบาๆไว้เบาๆไว้อย่า
เออเบาเอา คือว่างานละคือถามว่างานศูนย์ก็ดังเดี๋ยวเอาดังก็ดังกันว่าบ่เอาคือบ่เอาเนี่ย
อัน35ให้มันดังลงไปเห็นบ่
บ่แม่น50
50
เออก็ดังได้ว่านั่นเอา
50มันดัง
มัน 0125ของมันน่ะ
50 มันก็มีของเก่าให้เบิ่งอยู่นี่ เริ่มให้ FC เบิ่งของเก่ามันอยู่คิงนิ่งเด้นี่เริ่มให้ FC เบิ่งซ้ำเด้เบิ่งหนึ่งอัน นี่เห็นบ่บนดับ7แม่นบ่ บนดับ7อยู่คิงนิ่ง บนดับ7นั่นน่ะ ก็เริ่มให้ FC เบิ่ง ว่ามันอยู่แท้บ่ว่ามันเว้าแตะปากบ่เห็นว่านี่เบิ่งเอานี่ก็สั่นก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้แม่นบ่พ่อ
แม่น
เห็นบ่มันดับอยู่บ่นี่บ่มีเด้นี่ บ่มีเด้นี่อัน36
ตั้งย้อนหลังก็ได้ ตั้งมาจากซีซี
เอาให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องของเก่าแต่
หาซีซีน่ะ
FC ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นรู้ล่ะก็สั่นเพิ่นสิมีน้ำใจให้ฮอด500บ่เลขบ่เข้าแม่นเนาะพ่อเนาะเลขบ่เข้า เพิ่นว่ามันลดต้นทุนของเพิ่นได้ไหมพ่อ
ขอบคุณคุณแม่ไร
มันลดต้นทุนหลายแม่ว่า มันลดต้นทุนของเพิ่นได้ตั้งหลายว่าซั่นเพิ่นว่า ดับเจงอยู่เจง
แทนที่เรา
ดับกันเทพ
จะไปเสีย4-5,000จังซี่นะ
เออแม่นแทน
เออ เราลดลงมาอีก
ลดลงมาแล้วแทนที่เฮาไปเสียเงิน 4,000 5,000แม่นบ่
เออ
บัดเฮาบ่ซื้อบัดเฮาก็บ่ได้เสียอันว่าซั่น เอาตามนี้ขอบคุณหลายๆพ่อ
เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม